จอดตรงไหนได้มั่งครับเนี่ย จอดได้เลยใช่ไหม เขาไม่ว่าใช่ไหม <laughs> สมาชิกมาพร้อมสับครับ พี่อนุพันธ์เป็นไงครับเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับพี่ พอได้ครับ พอได้โอเค สนามกรังปรีซ์สวยมาก โอ้ดู landscape สุดยอด มองไปกว้างๆนู่นก็นู่นเขาอะไรไม่รู้นะ เขาเป็นเทือกเขายาวเลย โอ้โหน้ำเยอะ สมาชิกพร้อมกันแล้ว สมาชิกจาก เอ่อเพจชวนเพื่อนตีกอล์ฟนะเนี่ยเพจนี้ลองเข้าไปดูถ้าเกิดใครสนใจก็จะมีจัด outing กัน ทุกๆปี ปีละครั้งสองครั้งก็ว่ากันไปแล้วแต่ ความเหมาะสม แล้วก็จะมีการการกัดเอ่อแล้วก็จะมีการจัดการแข่งขัน ไรเดอร์คัพอะไรเงี้ยครับ ก็ไงเข้าไปดูได้ วันนี้สมาชิกก็มาประมาณแปดคนสนามนี้นะ เมื่อวานเราตีไปแล้วที่ ที่บลูซัฟไฟร์อ่าดูซัฟไฟร์ไปแล้วสิบเก้าคนวันนี้แปดมีป๋าต่อนำทัพครับวันนี้ สวยเนาะป๋าเนาะผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห
ก็แบบ
ถูกใจมากเลย
แต่ละหลุมเนี่ยเขาจะมียี่ห้อรถเป็นเจ้าของหลุม
อืม
สปอนเซอร์
อ๋อเป็นสปอนเซอร์ดูแลให้เลยอะไรอ๋อ
อ่า จ่ายเงิน
ก็คือ
อุ่นใหญ่
คือวัดกันได้เลยว่ายี่ห้อไหนดีสุด
สุดๆจะไปดูจะไปดูว่ายี่ห้อไหนแพงสุดสวยสุดมันก็จะจ่ายแพงหน่อย
ดูแลดีสุดอ่า <laughs> เออ เออ เออชอบชอบสวยมาก
ม้าทอง
อืม หมาทองนี่ใครอีซูซุ
อืม ไม่ใช่
แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกันนะหมาทองกับอีซูซุ
เป็นไอ้นี่ของเขาปีเกิด
อ่าแล้วมีรถเก่าอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย
หลุมที่ดีที่สุดน่าจะเป็นฮอนด้า
มันมีกี่คอร์สป่ะ มีกี่คอร์ส มีแค่ สิบแปดแค่นั้น อืม
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวละ
โอเคไป เราได้เวลาแล้วเราออกแปดโมง อืมได้แคดดี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
น้องกริฟนะครับ อยู่กลางปีทำที่นี่นานยังอ่ะ
แปดปี
แปดปี โอ้โห สนามเปิดมากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบสิบสิบเอ็ดปี
อ๋อ ก็ทำนานแล้วนี่โอเค อันนั้นเราไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราไปลุมสิบค่ะเพราะว่าเราเขาให้เราสตาร์ทลุมสิบ
ทุกทั้งสองกวนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อ่าหลุมสิบ ถามน้องเขาว่ามีใครเคยขับ มอไซค์มาตีกอล์ฟมั่งน้องบอกมีแต่ฝรั่งเนาะ
ใช่ค่ะฝรั่ง
มีแต่ฝรั่งแล้วฝรั่งเอาถุงใส่
เอาใส่รถมอไซค์ค่ะ
มอไซค์ด้วยเหรอโอ้ โหอันนี้ของแท้เรายังไม่กล้าหาญชาญชัยขนาดนั้น <laughs> เราฝากถุงกอล์ฟเข้ามา สนามสวยๆกัน tee off เขายังกับยังกับกินพัดเลย <laughs> โอ้ดูไปดูพาไปดู tee off ดูนี่ tee off นะนี่ โอ้ นี่มันกรีนพัดชัดๆว้าว
เอ้ยไปถ่ายกางเกง
ได้เวลาแปดโมง tee time พร้อมรุยกำลังปีหลุมสิบ นำทีมโดยป๋าต่อ โอ้ว้าวบังเกอร์ บังเกอร์ขวา ได้ไหมนะ
โอเค
ได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
โอเค
ตกทรายแห
ว้าวสวย
สวยค่ะ
เรื่องไดนี่ไว้ใจได้ตลอดเลยหลุมสิบหลุมสิบอยู่นะครับอันนั้นขึ้นช็อตสองกับช็อตสามบอลขึ้นสองป๋าต่อขึ้นสาม ว้าวตีมาแล้วสองคน บอลออนไกลป๋าต่อตกขอบเหมือนเรา เราก็ตกขอบตีไม่ขึ้น ดูความสวยงามของสนามครับอันนี้หลุมสิบนะมองย้อนกลับไปที่คลับเฮาส์ สวยมากสวยมาก สมคำล่ำลือ
ไป
ขึ้นกรีนกันแล้วเราสี่ on นุ่นพัดเบอร์ดี้ใช่ไหมน่ะ
นะมันคนละ feel กับบูสปา
โว้ วโว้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 ว โว้วโว้วโว้วไป on มาใหม่
พี่พี่
ไป on มาใหม่
พี่นึกถึงงานเติ้ลไหม
ไป on มาใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้เราแบ่งทีมกันนะเป็นทีมอะไรนะป๋าทีมแอดมินกับทีมลูกเพจอ่ะ โอเคเราแอดมินกันสองคนอันนี้ลูกเพจ ตอนนี้หลุมแรกก็สกอร์ไม่ค่อยดี
หลุมแรกกระตุกบนแดด
<laughs> ก็โดนไปแล้วแอดมิน
แอดมินโดนทั้งคู่
ยังไงบอลยังไม่หยุดบอกแล้วเอาโบกี้ให้ได้ก่อน
ลง เย้
ว้าว
ลังพัดพาโอ้โห ยอดพัดโบกี้เนาะ
จ้า
โอเค
และคือ
อืมไม่เดียว
เชือดเลยโบสองเลย พัดเพื่อเชือดแอดมิน
เย้โบกี้ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวโอ้โห on on หน้ากรีน
ตี
ตีตรงหลุม
<laughs> สุภาพสตรีครับ คนเดียวของกรวนวันนี้ เอ้ยลงหลังลูกไปหน่อย หลังลูก <laughs> เขินกล้องเขินกล้องหลังลูกไปนิดนึง คนที่สามของกวนสองสำหรับหลุม signature hole หลุมที่สิบสี่เนาะใช่ไหมฮะ โอเค สวยเข้าธงเลยอ่ะ hole in one แล้วมั้งโฮแล้วมั้งโอ้โห ข้างธง
เลือกเลย
โอ้สุดยอดคนสุดท้ายของกวนสามไอ้กวนสอง พี่อนุพันธ์ อุ้ยสวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน on แน่นอนโอเค on ไกล on ไกลหน่อย ว้าวเฮ้ยเฮ้ย hole in one แล้วมั้งนะโอ้ยเลี้ยวออก on ไกล on ไกล ไกล on ไกลโอเค on ครับที่หลุม signature นะ เป็นไข่ดาวเนาะ เออคนที่สอง โอเคเฮ้ยเข้าธงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าธงว่ะ เข้าธงเลยอ่ะเอ้ย
หยุดไว้มันไม่วิ่ง
ถ้ากิ๊กดีดิวิ่งลงเลยนะน่ะ
สวยค่ะ
นี่ครับ
เดินทางมาหลุมสุดท้ายหลุมสิบแปดใช่ไหม
เก้า
เราขึ้นหลุมสิบไง
ทำไมมันสิบเก้าอ่ะ ไม่มันสะท้อนสะท้อน
ไม่ตอนแข่งเขาเปลี่ยนสลับแข่ง
อ๋อแต่จริงๆหลุมสิบแปดใช่ไหม สวยมาก ตอนนี้หลุมสิบแปดแล้วแล้วเรายังบวกอยู่ใช่ไหม
บวกสี่
บวกสี่บวกสี่ทีมแอดมินบวกทีม ทีมอะไรนะ
ทีมกระจุกกระ
ลูกเพจลูกเพจเออทีมลูกเพจ ตั้งเองยังจำเองไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคหลุมสุดท้ายแต่ยังไม่จบเพราะว่าเราขึ้นหลุมสิบ เดี๋ยวไปต่อกันที่หลุมหนึ่ง โอเคปลอดภัย ขึ้นไหม สวยมากหลุมนี้ ดูดิเราจะเราจะตีสวยเหมือนหลุมไหม
สวยค่ะ เฟดออกมาแล้ว
โอเคสวยปลอดภัยกลางแฟร์เวย์เลยอ่ะ โอ้แอดมินแอดมินสุดยอด หลุมนี้พาห้านะแฮนดิแคปหนึ่งโอเคหลุมยากพยายามประคองตัวไปเรื่อยๆก่อน นี่ ยังอยู่ในแฟร์เวย์โอเคยังเล่นวางได้เป็นช็อตๆเนาะ
จะสู้กีเลยเหรอ
โอ้โหยากยากไม่ไม่ หลุมนี้มันยากนะต้องวางช็อต แล้วคงเป็นเกาะอยู่หน่อยเดียว มันได้มาไม่ดีมันก็เลยต้องวาง คนแรกวางดูซิแม่นไหม โอเค
ไป
ถึงไหมนะถึง
โอ้ถึงค่ะ
เด้งแล้วโอเค
เด้ง
ปลอดภัย
โอเคค่ะ
ลูกมาลงนี่ครับ มันเป็นเกาะแค่นี้ตีมาจากนู่น โอ้โหแล้วนี่ต้องขึ้นไปที่หลุมอีกสองร้อยกว่าหลาหาห้า ไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค
โอ้ย โอเค
วางตัวให มาขึ้นช็อตสาม โอเค ถึงไหมนะ แปะอยู่โอเคปลอดภัยไม่มีใครตกเลย เจ้าบอลช็อตสองข้ามมานู่น ได้ไกลตีดี เหลือแค่ประมาณสักร้อยกว่าหลาขึ้นช็อตสามพัตเบอร์ดี้ได้ นู่นเจ้าบอลกำลังจะขึ้นช็อตสาม วันนี้ปักทีค่อนข้างยากนะ มาแอบหลบมุมอยู่ซ้ายมือเลย โอ้โดนดี โดนดี ทะลุไปหน่อย เกินไปนิดนึงเกินไปนิดนึง ประมาณสักยี่สิบหลาทางช็อตสี่เหมือนกันเนี่ยช็อตสี่เหมือนกันหมดเลยสามคน เอ้ยจึกเลยหลังซ่อมอีกช็อตนึง
เบาเบาเบา
โอ้คนตีไกลหน่อยตีขึ้นไปเกาะอยู่ข้างบนเนาะ โอ้ดูดิกินหลายยากมาก มาแอบอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคโอเคเท่ากันถือตีไกลแต่ว่าอ่อนเท่ากัน ยากเกินหลุมนี้ ดีนะหลุมสุดหลุมท้ายๆยากก็ดีแล้วมันเทอร์โบ พัดเพื่อขึ้นพัดเพื่อขึ้นน้ำพัดเพื่อขึ้นน้ำโอ้โห
ลงนิดนึงค่ะจะต้องพัดขวาลุมหนึ่งขวาอีกนิดนึง
จบเก้าหลุมแรก ท้ายเราออก double ไป เราเละกันไปหมดแล้วเราเอาบวกสองไหม double ครับใช่ครับ จบเก้าหลุมทีมแอดมินนำอยู่หก point point อันนี้ขึ้นเก้าหลุมหลังละ ไปเลยกันต่อ อันนี้หลุมหนึ่งนะ กลางปีหลุมหนึ่งสวยมาก เห็นเห็นแทบเกือบทุกหลุมเลยมั้งอยู่เนี่ย เห็นเกือบทุกหลุมอ่ะ โอ้โห ยอด ยอดเลย สวยงาม หลุมสองกลางปีโอ้โหยังสวยอยู่ เมื่อกี้ตีลงหลุมหนึ่งนะถูกลงมานี่ตีหลุมสองตีขึ้นกลับไปที่คลับเฮาส์ สวยมาก ว้าสวย ตรงเป๊ะ อ่านี่หลุมสองอยู่นะมองกลับไป นี่
ที่อยู่ข้างหลังนะ เห็นไหมเขาขึ้นหมุดเหลืองปุ๊บเขาเฉิดฉายเลยอ่ะ
<laughs>
เอาไดเวอร์ปักทีได้ไหม
ไอ้ยา ไอ้ยา สวยสวยสวยหลุมนี้ มองขึ้นไปบนบนเอ่อหลุม ใกล้ๆคลับเฮาส์เลย เดินทางมาหลุมสุดท้ายแล้วตอนนี้ตัวแอดมินเรานำอยู่สิบเอ็ด point เละเทะเลยปล่อยคนนี้เลยคนนี้เขาทำคนเดียวเลยครึ่งเกินครึ่งแน่นอน <laughs> ท้องเสียอีกต่างหากนะ
ต้องกินยาท้องเสียเพราะได้เยอะไป
ได้เยอะไป
ได้พอพอเยอะ
เงินเป็นพิษเหรอ <laughs> เงินเป็นพิษนี่นี่นี่กวน กวนลูกเพจ กวนลูกเพจ <laughs> กวนลูกเพจเฮ้ยผมเริ่มยิ้มได้แล้วนะ
พัดเพื่อเชือดแอด๊มิน
เอ โบกี้
ดีนะเมื่อวานตุนไว้เห็นไหมเอามาจ่ายวันนี้
เหมือนรู้เลยใช่ไหม อ่าอีกคนหนึ่งครับลุงลังลุงลัง โอ้โหเฮ้ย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 สายไปเปล่า โอเค เด้งแล้วอยู่แล้ว มานี่ช็อตสองเราอยู่กลางแฟร์เวย์เลยแต่ตะแคงหน่อยนู่นต้องตีขึ้นไปนู่นนะ อันนี้บอลอยู่ออกขวาหน่อยลุงลังอยู่นี่ ขาต่ออยู่ซ้ายหน่อย โอเค โอ้ พาห้านะ ต้องวางไปอีกสักสองช็อต
สวยค่ะ
เอาวางใกล้ๆเลยประมาณสักแปดสิบหลามั้งหกสิบเองมั้ง สองแอดมินเลยอยู่ใกล้ๆกัน ส่วนทีมลูกเบสนวลยังอยู่ฝั่งโน้นด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันตามกันไปเลย ถ้าใครสนใจอยากจะมา ลูกเพจเราถ้าอยากอยากมาเจอเรา ทักมาได้ใช่ไหมอยากมากินตังเรา อยากมาเชือดหมูบอกได้
ร้องมันเลย
เออขอร้องมาเลย
เรียกมันเลยร้องมันเลย
ขอร้องมาเลย
แจ้งมันเลยอ้าวตกตาย
พร้อมปะทะ ตีเก่งก็ต่อให้หน่อยแล้วกัน <laughs> ต่อขึ้นช็อตสาม เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้โห สุดยอด สวยสวย อ้าวทำไมทำหน้างั้นล่ะ ลูกเพจใส่หัวเลยตีอย่างนี้ เทอร์โบด้วย
ไม่มีหย่อนเลยน้องนุ่งเนี่ย เอาเป็นเอาตายหลุมเทอร์โบเทอร์โบกดนิด
ต้องหมด
เฮียแจ้งเลยตั้งใจไปหน่อย ช็อตสี่ขึ้นท้ายช็อตสอง เอ้ยช็อตที่สี่ขึ้นสายรอบที่สองโอเคขึ้นมาละเจ้าบอลช็อตสองวางตัวมาหน้ากรีนอีกประมาณสักสี่สิบหลา โอเคสวยโอ้เข้าธงแล้ว ลุ้นเบอร์ดี้แล้วลงรางขึ้นช็อตห้า เอ๊ขึ้นไปแล้ว ของเรานี่แชงมาอยู่ตรงนี้ โอเคดีกว่าตกทรายยังพอแก้ไขได้ พอสี่ on ได้ นู่นลงนู่น โอ้ขึ้นยาวๆ โอเคยังพอพัดพาได้อยู่สี่ on
อาจารย์ฮะ
โอ้ยใกล้ๆเลยเหรอโอ้ยแล้วเบอร์ดี้ด้วยเหรอ แล้วพัดทิ้งแม่งไปนู่นเลย
เฮ้ย
มันไส้
โหต้อง ขนาดนั้นเลยเหรอครับลูกพี่
มันไส้มันไส้ไม่ได้ไม่ได้เขาเบอร์ดี้คูณสอง นู่นพัดแม่งนู่นละลงทรายไปอีกรอบนึง
ใจนะ
ลงไปเลย
ไม่ลงเลยไกลด้วย เบอร์ดี้เบอร์ดี้โอ้โห
เบาไปอะ
น้ำหนัก
ทางขึ้น
เฮ้ย
ลากลงมาสี่หลุมอ่ะบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยไปเปล่าเนี่ย
เอาน้องชายมันมาเล่นแทนได้ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยว่ะโอ้โหพาเลยดิ
เก็บ
ครับ
ดี้อย่างเดียวนะ
ไม่เขากดดันเราแล้วอะ เขาพัดตามมา
ต้องเบอร์ดี้อย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
เขากดดันเราเลยอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยกอล์ฟได้ใจ
สี่หลุมลากไกลหมดเลยอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะทำได้ไงเนี่ยงงตัวเองเหมือนกันทำได้ไงเนี่ย
พาไปสองแล้ว
โอ้ยเซ็งไปแล้วหน้าตาแบบไม่เอาแล้วอ่ะขนาดคนพัดเบอร์ดี้เนี่ย
ต้องเบอร์ดี้อย่างเดียวนะจ๊ะ
ตั้งแต่หลุมเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอ่ะโอ้ยมีการบ้านมีการบ้าน มีการบ้านมีการบ้าน
เปิดการรับเลย
เอ๊ะ พัดพาเพื่อช่วยทีม ไม่ให้เสียพอยเพิ่มอีกหนึ่ง
ลงเพียงเพียง
โอเคพาโดนไป แต่ทีมก็โดนไปอีกหนึ่งนะ
ก็เป็นสิบสองโอ้พอดีเลยโหลหนึ่ง
อ่าจับมือจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยเอาลุงลังมา จับมือกันหน่อยโอ้โห
โอ้ได้จับพร้อมเงินด้วย
เย่เย่เย่
อ่า
เฮ่เฮ่ดิ
เอามา
เร็วเร็ว เย
เอ้ย
้
อ่าโอเคลากันไปแค่นี้ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ค่อยว่ากัน ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนเมื่อย หาข้าวกินอร่อยอร่อย
ก็ไปถ่ายตอนอาบน้ำไป
ไม่ได้ตอนนั้นนะ โอเค ลาไปป๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ชวนเพื่อนตีกอล์ฟไปเลยเข้าไปในเพจเลย
See you the next time.
หมูหันเป็ด
ครับ ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ปลาเผา สั่งไปเลยเต็มที่
สนใจนะคนนี้นี่ลายดีมากเบอร์อะไรนะ
ยังไงก็ สั่งกินเต็มที่
แปดสิบเจ็ด
น้องแปดสิบเจ็ด
แล้วก็ถูกกอถูกทูโกไปด้วย
โอเค จัดไปกลับบ้านได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โหผู้แพ้ใจปั้มมากครับ